คุณเป็นคนที่มีอาการเหล่านี้อยู่หรือเปล่าครับไอจามทั้งวันจนเหนื่อยคันตาขยี้ตาคันหูคันหน้าบางคนนะครับน้ำมูกไหลทั้งวันนั่นแปลว่าคุณเนี่ยอยู่ในหมวดหมู่ของคนที่ไม่แข็งแรงทุกวันนี้นะครับขนาดคนที่แข็งแรงหรือสุขภาพร่างกายดีเนี่ยยังล้มป่วยกันได้ง่ายเลยนะครับแล้วถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่ขี้โรคอยู่แล้วล่ะคุณเนี่ยยิ่งจะป่วยง่ายกว่าคนอื่นอีกด้วยซ้านะครับยิ่งคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจภูมิแพ้อัน น่ยยิงอัตาราทุกวันนี้นะฮะก่อนที่กายจะออกจากบ้านเพื่อที่ไปเจอกาบปูนโมลพิษแบคทีเรียหรือว่าเชื้อไวรัสต่างๆที่เรามองไม่เห็นเนี่ยฮะกายก็เลือกที่จะสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแรงให้กับตัวเองด้วยวิตามินแคลโรไีน,น่าตัวนี้เลยครับเคล็ดลับการดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีนะครับกายเนี่ยออกกําลังกายสม่ําเสมอแทบจะทุกวันเลยและอีกอย่างหนึ่งคือกายเลือกอาหารที่มีประโยชน์ทั้งนั้นแต่มันไม่ใช่อาหารทุกมื้อหรอกครับที่เรากินเข้าไปแล้วเราจะได้รับสารอาหารที่ร่างกายของเราต้องการกายถึงเลือกที่จะมี มีวิตามินครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่สําคัญเลยกายทานวิตามินแคลโรลีนาครับเพราะกายรู้สึกว่าวิตามินแคลโรลีนาเนี่ยมันครบถ้วนหมดอีกอย่างหนึ่งคือกายมั่นใจในคุณภาพและมั่นใจในความปลอดภัยใน1เม็ดเนี่ยเขารวบรวมสารสกัดพรีเมียมกว่า8ชนิดเลยนะครับหลกัลกๆเลยนะครับซิงค์อะมิโนตัวนี้เนี่ยช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราทํางานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีวิตามินซีจากแอสเซอร์ลอรเชอรี่ซึ่งอย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับวิตามินซีเนี่ยเป็นอะไรที่จําเป็นและสําคัญมากๆ สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วและยังมีวิตามิน A c o ค n อน m e Q10 วิตามิน E g r a p e s k ิน Extract วิตามิน B6 และวิตามิน K1 สารสกัดต่างๆที่อยู่ในคาโรลีนาจะช่วยให้ระบบทางเดินหายใจระบบภูมิคุ้มกันและปอดของคุณทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นคนที่เป็นภูมิแพ้นะครับและกินยาแก้แพ้ติดต่อกันมาหลายปีและไม่หายขาดสักทีมันเป็นอย่างนี้ครับยาแก้แพ้เนี่ยมันช่วยได้แบบชั่วคราวครับแต่ถ้าคุณอยากรักษาตัวเองแบบระยะยาว เลยนะฮะคุณจะต้องสร้างเกาะป้องกันให้กับตัวเองก่อนและสร้างเกาะป้องกันภายในของเราให้มันแข็งแรงสําหรับกายแล้วนะครับกายคิดว่าแคลอรีน่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดสําหรับคุณแล้วครับ